สวัสดีค่ะทุกท่าน Boss Kanta ค่ะวันนี้กันตาจะพาทุกท่านมา ชมนะคะ โครงการบ้านสั่งสร้างที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองกาญจนบุรีนะคะ อยู่ที่ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ และบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านพูลวิลล่าซึ่งเป็นบ้านที่สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปล่อยเช่ารายวันให้สำหรับคุณลูกค้าที่มาเที่ยวที่กาญจนบุรีมาเป็นครอบครัวนะคะ พักได้ประมาณ 10 ท่านนะคะ มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะสระว่ายน้ำ3 คูณ 7 เมตรนะคะ ห่างจากสกายวอล์กและสะพานแม่น้ำแควขับรถประมาณ 5-10 นาทีค่ะ ตรงด้านหน้านะคะ ก็ด้านหน้าถนนเนี่ยมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ทุกท่านมาพักก็สามารถซื้อนะคะ ของกินของใช้ได้ตามสะดวกนะคะ และที่สำคัญที่โครงการนี้อยู่ใกล้กับ โรงแรมเฟลิกซ์นะคะ แล้วก็โรงแรมเทวมันตรานะคะ อยู่โซนบริเวณเดียวกันนะคะ อยู่ใกล้ฮักนาคาเฟ่ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ท่านที่สนใจบ้านเพื่อการลงทุนบ้านเพื่อการปล่อยเช่า กันตาแนะนำบ้านไอยราพูลวิลล่าแห่งนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวกันตาจะพาทุกท่านเยี่ยมชมทั้งโครงการนะคะ ชมภาพจากมุมสูงด้านบนของไอยราพูลวิลล่านะคะ คือระเบียงชั้นบนของไอยราพูลวิลล่านะคะ แล้วก็ เป็นโครงการบ้านสั่งสร้างนะคะ ตรงด้านหน้าจะเป็นถนนปากทางเข้าโรงแรมเฟลิกซ์นะคะ เลี้ยวขวาเข้าโรงแรมเฟลิกซ์ เลี้ยวซ้ายเป็นถนนใหญ่ มีร้านสะดวกซื้อร้านอาหารตามสั่งมากมายนะคะ นี่คือถนนนี่คือแปลงที่ดินที่ทุกท่านสนใจอยากจะซื้อนะคะ เพื่อทำพูลวิลล่าปล่อยเช่า ก็สามารถซื้อได้หรือว่ามีแบบบ้านที่อยู่ในใจก็สามารถจับจองได้เช่นกันนะคะ มีทั้งหมดนะคะ มีว่างอยู่นะคะสำหรับหลายๆคนนะคะที่สนใจ ที่เป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นรูปถนนนะคะของโครงการค่ะ ด้านหลังนะคะของโครงการเนี่ยมีถนนตัดไปที่ สะพานแม่น้ำแควได้ด้วยนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ ปั่นจักรยานเที่ยวเล่นได้ แล้วนี่ก็คือรอบๆบริเวณ ของโครงการนะคะ นี่เลยค่ะ ท่านไหนที่สนใจบ้านสวยๆนะคะ บ้านสั่งสร้าง บ้านตามงบประมาณของท่านนะคะ ราคานะคะ 2.99 ล้านบาทไปจนถึง 4.9 ล้านบาทนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่กันตาได้เลยนะคะ เบอร์โทรและไลน์ 0656697914 นะคะ สนใจอสังหาริมทรัพย์ในกาญจนบุรีไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดิน ที่ดินติดชายเขาที่ดินแม่น้ำหรือว่าโรงแรมรีสอร์ทฝากขายนะคะ สนใจติดต่อมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าชมภาพนะคะ
โอเค สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้กันตาจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชม โครงการ ไอยราพูลวิลล่าบ้านต้นรัก ซึ่งอยู่ที่ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ เป็นโครงการ สำหรับบ้านสั่งสร้างนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะลูกค้าจองเรียบร้อย เข้าอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นค่ะ มีที่ว่างอีก 2 แปลงนะคะสำหรับ ใครที่สนใจนะคะ 55 ตารางวาค่ะ บ้าน2แปลง ส่วนสไตล์นอร์ดิกลูกค้าก็จองไปแล้วนะคะ ส่วนบ้านพูลวิลล่าค่ะ รอทุกท่านอยู่นะคะ เป็นบ้านที่ทำเงินได้ดีนะคะ 30,000 ถึง 50,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะสำหรับบ้านพูลวิลล่า ท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านในสวน ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ อยู่ไม่ไกลจากสะพานแม่น้ำแคว อยู่ไม่ไกลจากสกายวอล์กนะคะ ขับรถประมาณ 10 นาที ใกล้ๆบริเวณนี้จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นโรงแรมเฟลิกซ์ เป็นโรงแรมที่มีชื่อของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นี่ก็คือทางเข้าโรงแรมเฟลิกซ์นะคะ ถนนสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ท่านที่สนใจโครงการบ้านต้นรักบ้านไอยราพูลวิลล่าก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะ นี่ค่ะสำนักงานออฟฟิศนะคะ 0619798224 06569791 4 นะคะ นี่ก็คือบ้าน วิลล่าค่ะ สระว่ายน้ำใสกริบเลย เดี๋ยวจะพาชมด้านบนนะคะ จะเป็น ระเบียงไว้สำหรับชมวิวด้านบนนะคะ นี่คือระเบียงบ้าน ชั้นบนของพูลวิลล่านะคะ นี่ก็คือที่ดินว่างที่สามารถทำเป็นบ้านสั่งสร้างได้ค่ะ ด้านหลังของโครงการนะคะ ก็สามารถ ไปทะลุที่ สะพานแม่น้ำแควได้ค่ะ เข้าออกได้หลายทางนะคะ